แล้วมีวันหนึ่งที่แบบเราก็เดินเดินกับเพื่อนอยู่ดีๆแล้วมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะเดินเดินมากับเพื่อนแล้วอยู่ดีตีลังกาเว้ย มันตีลังกาแบบ
คุยอะไรเนี่ย เปียงยางเปียงยาง
ตีลังกา มันลงปุ๊บตรงนี้แล้วมันก็เห็นหน้าพวกเราแล้วมันก็แบบมาเห็นเราพอดีแล้วก็แบบสวัสดีครับเราก็แบบใช่เลย โดนใจฉันเลยเฟิร์นเป็นคนแรกที่ถึงหอแล้ววิ่งขึ้นไปห้องน้ำเลยเพราะว่าแบบปวดมากตอนนั้นมันจะมีห้องน้ำ3ห้องกลิ่นมันก็มาละแต่เราก็แบบเปิดปุ๊บเข้ามา
อือฮึ
มันมีแบบเจดีย์เยอะแยะไปหมดเลยที่แบบ
กลับมาอีกครั้งกับโรงเรียนไทย vs โรงเรียนนอก EP จีนเน่ วันนี้ก็ชวนเฟิร์นมาครับเฟิร์นเนี่ยเรียนที่โรงเรียนที่ประเทศจีนมาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยเป็นใครอะไรยังไง
ก็สวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นนะคะตอนนี้ทำงานเป็น Art Director อยู่ค่ะทำ art แล้วก็เป็นช่างสักด้วยตอนนี้ใช่ก็เคยไปเรียนแลกเปลี่ยนที่จีนมาก่อนโครงการ AFS ค่ะ
ผ่านมากี่ปีแล้ว
6-7 ปีแล้ว
ก็ไม่ได้บอกว่าปัจจุบันจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าเมื่อ 6-7 ปีก่อนประเทศจีนเป็นอย่างนี้นะก่อนจะเข้าสู่คำถามทั้งหมดเนี่ยกูขอเกริ่นก่อนนี่ EP นี้มีโต๊ะนะครับมีทำไมน่ะเหรอเพราะว่าทำคลิป YouTube เนี่ยแม่งได้ตังค์น้อยเพราะฉะนั้นแก้วเหล่านี้เนี่ยมีโต๊ะนี้สามารถวาง product ได้นะครับถ้าเกิดแบบลูกค้าสนใจอะไรอย่างนี้นะติดต่อเข้ามานะเราไม่ขายเยอะไม่ขายเยอะเดี๋ยวคนดูนี่นะ EP ญี่ปุ่นนะแดกเนื้อหน่อยคนด่ากูเต็มเลยเฮ้ยมันต้องหารายได้ไงไม่งั้นกูทำต่อไม่ได้นะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจนะโอเคคำถามแรกที่อยากจะถามใน EP จีนก่อนคือเอกลักษณ์เฉพาะที่คิดว่าโรงเรียนจีนเนี่ยไม่เหมือนประเทศอื่นคืออะไร
เฟิร์นคิดว่ามันมีความวาไรตี้มันมีส่วนผสมเนาะค่อนข้างคล้ายไทยเนาะเวลาแบบเรียนอะไรเงี้ยคืออย่างของคนไทยเนี่ยมันก็เรียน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 แต่ของจีนมันจะแบบเหมือนแทรกกิจกรรมเข้าไปด้วยทุกๆเดือนอะไรเงี้ยเฟิร์นไปอยู่แถวตะวันออกเฉียงเหนือมันค่อนข้างหนาวอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีกิจกรรมระหว่างวันมันจะมีพวกงานโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยแทรกเข้ามาทุกฤดูมันมี4ฤดูมันก็จะมีแบบแทรกตลอดทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเอกลักษณ์มากเลยเรารู้สึกไม่เบื่อเหมือนของไทยมันก็จะร้อนอากาศร้อนร้อนชิบหายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> ก็คือแบบว่าเรียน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 เหมือนไทยนี่แหละแต่ว่าในระหว่างที่แม่งเรียนเรียนเรียนก็จะมีกิจกรรมแทรกเข้าไปด้วยเนาะเช่นอะไรกิจกรรม
อืม อืม ใช่ใช่ สมมุติอ่ะมันจะมีอย่างของไทยมันมีกีฬาสีใช่ไหมอย่างที่นู่นก็มีกีฬาสีเหมือนกันแต่ว่ามีจัดบ่อยหน่อยมีกิจกรรมระหว่างห้องอะไรเงี้ยสานสัมพันธ์หรือว่าตอนพักเบรกช่วงประมาณบ่ายๆก็จะให้มาวิ่งรอบโรงเรียนกันจะว่าไปเหมือนแบบสาวก็จะได้ส่องรุ่นพี่ด้วยอะไรอย่างงี้พี่ก็จะได้แบบส่องสาวด้วยมันก็จะมีความแบบเนี้ยเหมือนกัน
แล้วเราส่องเขาไหม
อ๋อแน่นอนจะเหลือแล้วอะแล้วยิ่งแบบหนุ่มจีนอะดูบ้าเลยแบบสูงขาวแล้วก็จมูกโด่งเราก็แบบตั้งใจวิ่งลงทุกพักอะไรอย่างงี้ได้
คือทุกพักเที่ยงประเทศจีนต้องลงไปวิ่งเหรอ
ก็จริงๆภาคเฟิร์นอะค่ะมันช่วงหน้าหนาวมันจะติดลบอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีช่วงที่เขาให้ลงไปวิ่งเพื่อที่แบบ warm ร่างกายสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายอะไรอย่างงี้คนไทยอะเขาไม่ได้บังคับว่าเธอต้องลงไปวิ่งนะคือเวลามีเพลงขึ้นที่ไรอะเขาจะแบบรู้แล้วต้องเตรียมตัวเตรียมแถวลงไปวิ่งกันแล้ว warm ร่างกาย
อ๋อแล้วมีเคารพธงชาติตอนเช้าไหม
มีทุกอาทิตย์มันจะมีชักธงเฉยๆแบบต้นอาทิตย์อะมีวันหนึ่งอะไรเงี้ยชักธงขึ้นแล้วก็ทุกคนก็ยืนเรียงกันเป็นแบบเป็นแถวอะไรเงี้ยทั้งโรงเรียน
คือชักธงสัปดาห์ละครั้ง
ชักธงสัปดาห์ละครั้งใช
มัน่ก็เหมือนของไทยที่แบบว่าต้องมีเข้าแถวหน้าเสาธงทุกเช้าแต่ถ้าเป็นของจีนเนี่ยเข้าแถวหน้าเสาธงอ่ะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่ากูจำเป็นในเรื่องของวิ่งทุกเที่ยง
อืม อืม อืมใช่แต่อันนี้ก็จะไม่ใช่ทุกโรงเรียนนะพี่น้องหมายถึงว่าของเฟิร์นไปตะวันออกเฉียงเหนืออะโรงเรียนเฟิร์นอะมันค่อนข้างที่จะหนาวอะดังนั้นโรงเรียนที่แบบอยู่ภาคใต้หรืออะไรเงี้ยอาจจะไม่มีวิ่งก็ได้เพราะอากาศมันจะร้อนมาก
อันนี้ ตอนเช้าไม่เคารพธงชาติแต่ต้องเข้าแถวทุกเช้าไหมมีไหม
ๆไม่ต้องค่ะก็อย่างที่บอกว่าอาทิตย์ละครั้งอะนะแล้ววันอื่นๆก็เข้าโรงเรียนเลยไม่ต้องมายืนแบบร้อนหนาวอะไรอย่างเงี้ยใดๆ 7 โมง8
เข้าเรียนกี่โมง
โมงอะไรอย่างเงี้ย
วิชาแรกเนี่ยเหรอ
วิชาแรกใช
อ๋อก็คือ่เริ่มเข้าเรียนวิชาแรกอะคล้ายๆไทยเนอะพอๆกันแต่ว่าไอ้เคารพธงชาติตอนเช้าเนี่ยไม่มีนะมีแค่สัปดาห์ละครั้งเดียวผมว่ามันก็ไม่ค่อย
อืม อืม
make sense นะในไทยอะที่แบบว่ามันจะไปยืนทุกวันเพื่อแบบไปฟังอะไรที่มันแบบบางทีก็ไม่จำเป็นแต่ว่ามันเป็นอะไรที่กูต้องมีทุกเช้าอะอยากจะรู้ถึงเกี่ยวกับเรื่องระบอบการปกครองนะอย่างประเทศไทยเนี่ยเขาบอกว่าเป็นระบอบประชาธิปไตยนะเขาบอกมานะ
เออ อืมเขาบอกมาเขาบอกมา
<laughs> เขาบอกมาว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าประเทศจีนเนี่ยก็คือเป็นระบอบคอมมิวนิสต์การที่อยู่ในระบอบการปกครองคนละแบบเนี่ยคิดว่าส่งผลต่อการศึกษาไหม
เฟิร์นส่วนตัวไปอ่ะเออคือจริงๆอ่ะเขาจะให้เด็กไทยอ่ะคือเรียนแยกออกมาก่อนอยู่ประมาณ3-4เดือนให้แบบคุ้นชินกับภาษาจีน
ในห้องนั้นมี18คนเลย
ใช่แล้วก็แบบอัดอัดอัดภาษาจีนเลยทีนี้เขาจะมีให้สอบHSK 1ถึง6ก็คือระดับภาษาอะไรอย่างเงี้ยทีนี้พอครบประมาณ4-5เดือนแล้วค่อยๆเข้าไปแทรกซึมกับเด็กจีนเหมือนแยกๆกันแบบห้องละ2คนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าถึงแม้มันเป็นคอมมิวนิสต์อะแต่ว่ามันก็มีความคล้ายคลึงกับไทยมากๆเลยในการที่แบบเรียนก็ค่อนข้างเข้มงวดอะไรอย่างเงี้ยมีกฎระเบียบเหมือนกันแต่ว่าเฟิร์นรู้สึกว่าไทยอะค่อนข้างมีกฎระเบียบที่มันแบบ nonsense กว่าเยอะมากเช่นแบบผมหรือว่าต้องตรวจระเบียบตรวจเล็บอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่นู่นอะเขาจะมีกฎระเบียบค่อนข้าง make sense ในแง่ว่าแบบเรียนก็จะแบบแยกโต๊ะกันแล้วก็จะห้ามคุยกันระหว่างเรียนเหมือนค่อนข้าง strict นิดนึงเรื่องห้ามคุยนะตั้งใจเรียนแต่พอครบแบบ40-50นาทีเรียนเปลี่ยนคาบปุ๊บเขาก็จะโอเคแยกย้ายแล้วการเป็นคอมมิวนิสต์ของเขามันก็ไม่ได้มีผลกับการเรียนมากนักเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าหุยของไทยประชาธิปไตยแต่ว่ากฎระเบียบอะไรใดๆมันก็มึงยิ่งกว่าจีนอีกนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋ออัน
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี้ว้าวนะคือที่จริงแบบเกิดเรื่องนี้มานึกว่าแบบเฮ้ยจีนอาจมีเรื่องอะไรที่เข้มงวดมากๆซึ่งเขาเข้มงวดในแบบคอมมิวนิสต์แหละมีกฎมีเกณฑ์ระเบียบชัดเจนแต่ว่ากฎในพวกนี้มันสอดคล้องไปกับความจำเป็นนะคือมันก็คงไม่ดีมากแหละที่แบบว่าให้เรียนหนักมากห้ามคุยกันมันอาจจะไม่ดีแต่ว่ามันก็ยัง
อืม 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 อืม
make sense ว่าอ๋อมาเรียนไงก็เลยแบบมึงห้ามคุยกันเลยนะต้องนั่งแยกกันนะอะไรเงี้ยไม่ได้บอกมันดีแต่มันมีเหตุผลมากกว่าการที่จะบอกว่ามึงต้องห้ามทำเล็บนะห้ามตัดผมนะอะไรใช่ไหมแล้วประเทศจีนเขาไม่ตรวจผมไม่ตรวจเล็บ
เขาก็จะมีแค่ว่าถ้าสมมติคนที่ย้อมผมมาแปลกๆอะไรเงี้ยก็จะโดนเรียกแล้วแต่ว่ามันมีหลายคนที่ผู้หญิงก็ซอยผมได้แค่มันไม่ได้ดูแบบจี๊ดจ๊าดออกมาเขาก็โอเคแล้วอะไรเงี้ย
อืม ประมาณไทยที่ชิลกว่าไทยนิดหน่อย
อ่าใช่ยังไม่ได้เหมือนอเมริกาที่แบบชิลมากแต่อันนี้ก็จะแบบมีความชิลกว่าไทยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่าโอเคเพราะมันยังแบบเป็นแถบเอเชียด้วยกันอยู่เนาะ
เฟิร์นว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเขาก็จะมีม.4 ม.5 ม.6 เขาก็จะเรียกว่ามปลายก็จะแยกเป็นแบบว่าไปสอบแล้วก็ได้ที่ไหนเช่นสมมุติเราสอบอันดับมาแบบเก่งสัตว์ก็จะไปอยู่ที่อีจง
อ๋อคือเขาจะมีส่วนกลางให้สอบทุกคนก่อน
ใช่แล้วก็แบบ
อ๋อไม่ได้ไปสอบที่โรงเรียนนั้นเลยอืม่โอเค
ใช แล้วก็ไปปุ๊บไปอีจง 二中แล้วก็ถ้าแบบกลางๆหน่อยก็อ่ะปาจงอะไรอย่างเงี้ยแยกแยกกันดังนั้นเหมือนแบบปาจงที่เฟิร์นอยู่มันก็จะไม่ได้แบบเข้มงวดเข้มงวดขนาดนั้นมันก็จะแบบคลาคลาเด็กก็จะแบบบางทีเล่นบ้างไม่ตั้งใจเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางคนที่ตั้งใจเรียนก็ตั้งใจเรียนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อมันก็จะเป็นแนวแบบว่ารู้ว่าเด็กอยู่ในเกณฑ์ไหนก็จัดหมวดหมู่ไปให้เขาอยู่ในโรงเรียนประมาณนั้น
อืมใช
อย่างนี้เราก็ต้องเดินทางไปไกลอะดิ
่ ใช่บางคนก็ค่อนข้างเดินทางไปไกลนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เมืองจีนมันย้ายที่อยู่กันไม่ได้ยากขนาดนั้นเหมือนสมมติว่าลูกอ่ะเข้ามหาลัยแล้วเขาย้ายเมืองไปเรียนอีกเมืองนึงเขาก็จะย้ายสำมะโนครัวทั้งบ้านอ่ะย้ายไปอีกที่หนึ่งเลยอย่างเงี้ยเท่าที่เฟิร์นฟังจาก
อ๋อ
host มาเขาบอกว่าเขาย้ายไปพร้อมลูกกันเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อทำไมต้องไปกันทุกคนทำไมไม่แค่เช่าหอ
จริงๆอาจจะมีบ้างที่แบบเช่าหออะไรเงี้ยแต่บางทีเขาก็รู้สึกว่าการที่อยู่กับลูกมันก็มีความแบบครอบครัวเนาะ family yeah แบบ
Family
big family อยู่ไปไหน I ไปด้วยอย่างนั้น
<laughs> แบบ feel จีนนะ feel จีนแบบครอบครัวต้องอยู่ด้วยกันรักครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยนะอื่ม
อ่ะ ใช แต่ก็มีหลายคนเหมือนกันที่อย่างพวกเฟิร์นอะเด็กไทย18คนอยู่หอ เขาก็จะมีเด็กจีนก็มาอยู่หอเหมือนกันแบบไม่สะดวกเดินทางไกลขนาดนั้นก็จะมาอยู่หอ
อืม แล้วเราคิดว่าระบบแบบเนี้ยมันดีไหมแบ่งเด็กเป็นกลุ่มกลุ่มกลุ่มตามความสามารถอยู่คนละที่กันอะไรเงี้ย
อืมจริงๆมันก็ค่อนข้างชัดเจนไปหน่อยอะเรามั่นใจว่าเราเรียนดีอะแต่อยู่ดีเรามาแบบลำดับไม่ได้สูงมากมันก็จะแบบเฮ้ยแล้วต้องยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราจะได้ลำดับไหนเวลาเข้ามหาลัยก็เลยรู้สึกว่ามึงแบ่งชัดไปหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้สาระสำคัญมากเพราะว่าอย่างปาจงที่ฟันอยู่อะก็มีคนเก่งมากๆที่สอบเข้ามอชั้นนำได้เหมือนกันมันก็ไม่ได้ต่างมาก
อ๋อ คือมันอาจจะไม่ได้ดี100%ในการที่แบบว่าแบ่งเด็กขนาดนั้นเพราะว่าความลำบากของครอบครัวคือต้องย้ายไปทั้งครอบครัวเลยอะไรเงี้ยนะ
อืม อ๋อใช่
แต่ว่ามันอยู่ในระบอบที่ไม่ได้มีการโกงหรือหัวกันก็คือแบบอ่ะคุณเก่งเท่าไหนเนี่ยความสามารถคุณจริงๆไปตรงนั้นตรงนี้นะมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าไม่มีการคดโกงเฮ้ยโรงเรียนนี้ดังงั้นฉันยัดลูกเข้าไปแล้วกันอะไรเงี้ยอย่างนี้มีไหม
อืม อืม อืมประมาณนั้น อืม อืมเฟิร์นเท่าที่ฟังมาถามเคยถามเพื่อนเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีแบบแปะเจียแล้วก็แบบเฮ้ย you จะบริจาคให้โรงเรียน I เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยใช่
คือเท่าที่เฟิร์นรู้ไม่มี
เท่าที่รู้ไม่มีแต่ว่าก็อาจจะมีในโรงเรียนอื่นๆหรือเปล่าอีจงอะไรนี้เราไม่รู้เหมือนกัน
อืมอันนี้เราไม่รู้เนาะ ด้วยความที่ประเทศจีนแม่งโคตรใหญ่นะเออ
ใหญ่มาก FYI ไว้ก่อนว่าจริงๆเฟิร์นไปแค่โรงเรียนเดียวอะแต่ว่าจริงๆแค่เมืองเดียวมันมีหลายโรงเรียนมากมันอาจจะแตกต่างกันก็ได้แล้วก็ประเทศจีนทั้งประเทศอะโหมีกี่หมื่นโรงเรียนเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรเงี้ย
มันโคตรใหญ่นะเออ เรียนมัธยมเนี่ยเรียนกี่ปีแล้วเขาแบ่งชั้นยังไง
อ๋อจริงๆมีความใกล้เคียงกับไทยมากเขาเรียนประถม6ปีก็เหมือนป
อืม
.1 ถึงป .6 อะเนาะมต้นก็คือม .1 ถึงม .3 ของเขาทีนี้มันก็จะแยกเป็นอีกโรงเรียนเป็นแบบว่ามปลายเลยอย่างที่เฟิร์นบอกว่าแบบม .4 ม .5 ม .6 อะมันก็จะแยกเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งเป็นแบบโรงเรียนเด็กโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะแยก
อืมคือเขาจะไม่มีการรวมกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ใช่แบบ
ไม่มีเลย
ไม่มีได้ยินมามีแบบโรงเรียนแบบที่ภาคใต้อะไรมันก็จะมีรวมเหมือนกันแต่อย่างของภาคเหนือเองเท่าที่ดูมาเฟิร์นรู้แค่ว่ามปลายอะมันมีที่ไหนบ้างอาจจะมีประถมถึงมต้นที่หนึ่งก่อนที่เหลือมปลายคือแยกเลยอะจัดอันดับอย่างที่บอก
อืม แล้วเขาเรียกเหมือนเราไหมแบบชื่อเรียกของเขาเป็นแบบอีเออร์ซังซื่ออะไรเงี้ยแบบเป็นหนึ่งสองสามสี่เหมือนกันไหม
อ๋อ ก็คือสมมติมปลายอะค่ะมันจะมีเราเรียกมสี่มห้ามหกมันเป็นเลขสี่ห้าหกแต่ของเขามันคือเป็นเกาอีเกาก็คือระดับสูงอี 二三ก็คือเป็น高一ก็คือม .4 高二ก็คือม.5แล้วก็高三ก็คือม.6
อืม อ่ะแต่จริงๆแปลเป็นภาษาไทยมันคืออะไรเกาอี
เกาคือเหมือนกับว่าลำดับสูงอะเกาก็คือสูงถูกไหม
เกาแปลว่าสูง
ใช่ก็คือเหมือนมปลายนั่นเอง
อ๋อ
E ก็คือมันก็ไล่ลำดับเป็นแบบมปลายมี1
อี
2 3ก็คือม .4 ม .5 ม .6 อะ E ก็คือ 1ถูกต้อง 高二ก็เป็น2 三ก็เป็น3
อีแปลว่าหนึ่งใช่ไหมอ่าโอเค เกาแปลว่าสูงอ๋อสูงขั้นที่หนึ่งสูงขั้นที่สองสูงขั้นที่สามก็เหมือนมัธยมปลายชั้นปีที่หนึ่งมัธยมปลายอะไรอย่างเงี้ยโอเค่
ถูกต้อง อ่ะ ใช
อ่ะแล้วมหนึ่งมสองมสามล่ะเขาเรียกอะไร
อันนี้ไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเราไปแค่มปลายอะ
อ๋อ <laughs> เราไม่ได้เรียน ถิ่นที่อยู่นะครับโอเคไปอยู่ที่ไหนเห็นบอกว่าเจอเรื่อง after shock ครั้งแรกที่ไปจีนใช่ไหม
อยู่ที่หอของโรงเรียนค่ะมันติดกันเลยนั่งรถไฟ 26 ชั่วโมงอะไรเงี้ยเข้ามาถึงปุ๊บเขาให้ทุกคนอะเด็กไทย
อืม
18 คนอะไปอยู่ที่หอเพื่อที่แบบอาจจัดการอะไรให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอาทิตย์ต่อมาค่อยเรียนอะไรเงี้ยเฟิร์นเป็นคนแรกที่แบบว่าถึงหอแล้ววิ่งขึ้นไปห้องน้ำเลยเพราะว่าแบบปวดมากตอนนั้นแล้วแบบเรานั่งรถทัวร์มาแบบค่อนข้างนานอะไรเงี้ยไปถึงปุ๊บเราก็วิ่งขึ้นไปแบบถามพี่เขาแบบตอนนั้นพูดจีนไม่ได้แค่แบบห้องน้ำอยู่ไหนอะไรเงี้ยก็วิ่งขึ้นไป
อือฮึ อ่ะแล้วเราพูดว่าอะไร
ตอนนั้นเราก็แบบเอ้ยปวดทำท่าปวดอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบว่า
อ๋อ
toilet toilet อะไรเงี้ยเราซื้อที่แบบแก่ๆก็แบบอ๋อข้างบนเราก็วิ่งขึ้นไปเลยพอขึ้นไปถึงปุ๊บมันจะมีห้องน้ำ3ห้องของหออะไรเงี้ยค่ะกลิ่นมันก็มาละแต่เราก็แบบเฮ้ยเราเตรียมใจมาแล้วก่อนมาจีนอะว่าแบบมันจะต้องเป็นยังไงเราก็แบบมี3ห้องกูเลือกห้องกลางแล้วกันเอา
<laughs> อ่า
safe safe มาห้องกลางเปิดปุ๊บเข้ามา มันเป็นแบบหลุมอะเหมือนกับว่าเป็นแบบรางอะคิดภาพขึ้นมาแล้วมันเป็นพื้นใช่ไหมคะแล้วมันเจาะเป็นแบบรางลงไปอะให้น้ำมันไหลจากห้องแรกลงไปห้องสุดท้ายได้มันมีแบบเจดีย์เยอะแยะไปหมดเลยที่แบบคนจีนเขาแบบสร้างอนุสรณ์เอาไว้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคือแบบเราไปถึงปุ๊บเราก็แบบยังไงดีแต่ว่าอะด้วยความที่ปวดมากเราก็ต้องทำอะเนาะก็เลยก็
เออ คือเราซ้อนเจดีเข้าไปทีนึง
อ่ะใช่แล้วก็อ่ะก่อนที่จะซ้อนเจดีย์อ่ะเราก็ต้องแบบยังไงดีว่าไม่มีที่ฉีดตูดไม่มีอะไรมันเป็นแค่รางเฉยๆก็เลยแบบอ่ะหย่อนอย่างงี้ทีนี้พอจะปิดประตูปุ๊บไม่มีกลอนประตูมันเป็นแบบมันเป็นประตูที่แบบบานแง้มแล้วก็อีเหี้ยอะไรยังไงดีแล้วตอนนั้นเด็กคนจีนเริ่มลงมาซักผ้าอะไรอย่างงี้กันแล้วเรายังไม่รู้จักเขาเลยเราปวดมากๆเราก็เลยเอามืออ่ะจับไว้
ว้าว โอ้ เออ อ๋อที่นั่งมันต่ำมากมันไม่ได้เป็นชักโครกให้มันเป็นพื้นแล้วเลยเอามือจับอย่างนี้ได้
ใช่ใช่แล้วก็เอามือแง้มไว้ใช่แล้วก็ทำธุระของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้
คือไม่ได้จับข้างเลยนะจับล่างไอ้เหี้ยโอ้โห
จับธุระ ใช่เพราะว่าแบบ
มันต่ำขนาดนั้นเลยอ่ะ
ใช่เพราะมันนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็แบบจับอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือด้วยความที่เรานานนิดนึงอ่ะมันก็ช้าไปหมดแล้วแบบความทรมานแบบนี่สินะเราถึงประเทศจีนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็ทีนี้เราก็ทำธุระเสร็จปุ๊บแล้วเราจะกดยังไงวะไม่รู้จะกดยังไงอะไรเงี้ยสรุปมารู้ทีหลังว่าห้องน้ำมันมี3ห้องใช่ไหมคะทีนี้มันจะมีคล้ายๆกับเก็บแท้งน้ำไว้แล้วมันจะปล่อยน้ำเป็นเวลาวันหนึ่งมันจะแบบปล่อยประมาณ3รอบอะไรเงี้ยเหมือน
เออ เออ อืม
flush ทุกอย่าง
อ๋อปรืดไป
ทีเดียวไปห้องสุดท้าย
งั้นแปลว่าเป็นเรื่องปกติแล้วที่ทุกคนจะซ้อนเจดีกันในประเทศจีน
ถูกต้องถูกต้องแล้วมันมีทัวร์นาเมนต์แบบว่าอ่ะคนไทยขี้คนไทยขี้คนจีนมันจะเป็นแบบว่ามึงเจดีสูงกูซ้อนเจดีมึงอะไรอย่างเงี้ยได้แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ
เชี่ย
flush น้ำใช่ไหมทีนี้ช่วงเวลาที่คนไทยเกลียดคือแบบช่วงเวลาน้ำ flush แล้วเราต้องขี้อ่ะเพราะว่าเราจะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแบบทางน้ำหลากทุกอย่าง
มันผ่าน ข้างล่างเราไปโอ้โห
ใช่เราก็จะเห็นภาพทุกอย่างที่มันมีพี่เคยเล่าให้ฟังว่ามันจะมีคนไทยอ่ะไปขี้ห้องสุดท้ายที่เป็นหลุมมันจะเป็นหลุมใหญ่ๆเลยนะเพราะว่ามันจะ flush ทุกอย่างใช่ไหมคะ
อืมอ่า
แล้วมันจะมีคนอ่ะไปขี้ห้องแรกเหมือนกันทีนี้พี่คนที่ขี้ห้องสุดท้ายเขาก็นั่งขี้อยู่แล้วก็ได้ยินเสียงคนตะโกนว่า เหี้ยแว่นกูพี่คนแรกห้องแรกอะทำแว่นหล่นแล้วมันก็ไหลมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนห้องสุดท้ายแล้วทีนี้คนที่อยู่ห้องสุดท้ายอะคืออะเป็นเราอะจะหยิบไหมอะมันมาใช่ <laughs> ใช
กูไม่ช่วยเป็นกูไม่ช่วยกูไม่ช่วย
่ มันก็เลยลง ไปเลยแล้วทีนี้ก็เลยกลายเป็นแบบเรื่องเล่ามารุ่นสู่รุ่นว่าแบบมึงอย่าทำอย่าเอาอะไรแบบแขวนแขวนไปขี้น้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะร่วงได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า แล้วคือมันไม่มีห้องน้ำในห้องส่วนตัวเรา
ไม่มีค่ะมันใช้ห้องน้ำรวมกันแต่ว่ามันก็จะมีห้องน้ำฝั่งที่เป็นห้องเรียนเหมือนกันที่แบบอะถ้ายูไม่ชอบแบบเนี้ยห้องเรียนมันก็จะเป็นห้องน้ำแบบนั่งยองอะเออแต่ว่ามันมีกลอนให้แต่อันนี้ต้องไปโซนโรงเรียน
อ๋อ อ๋อคือเพราะว่าหอพักใกล้โรงเรียนมากเราต้องไปเดินไปโรงเรียนเพื่อไปเข้าห้องน้ำ
ใช่แต่ว่าอย่างเราอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมาแล้วกูก็ทำใจให้ชินดิวะนิดหน่อยเองอะไรอย่างเงี้ยจนแบบ
กูไม่นิดไม่นิดไม่นิด
<laughs> ไม่แต่คือใช้เวลาปรับตัวประมาณแบบไม่กี่วันมันก็ชินแล้วอ่ะรู้สึกว่าเออถ้ามันผ่านอันนี้ได้อ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะกูก็รอดวะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นิดหน่อย เราเป็นคนที่เก่งมากเฟิร์นแปลว่าเด็กไทย18คนนั้นกลับมานี่แม่งคือแบบแข็งแกร่งในเรื่องห้องน้ำ
<laughs> ถูกต้องไปต่างจังหวัดที่เขาบอกว่าห้องน้ำไม่ค่อยดีนะกูผ่านสิ่งนี้มาหมดละ
ได้หมดเออ แปลว่าคนจีนเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่จะไม่มีสิทธิ์กดชักโครกด้วยตัวเองเพราะมันเป็นระบบแบบปล่อยเป็นเวลา
เออก็ถ้าอยู่ในหอเป็นอย่างนี้แต่ว่าที่โรงเรียนมันก็จะมีชักโครกให้อยู
อ๋อที่ชักโค่รกกดเองได้
ใช่แต่เขาก็ไม่ใช้มือนะเพราะมันต่ำมาใช้เท้าเหยียบชักโครกเออประมาณนั้น
อ๋อใช้เท้ากดเออ แต่ผมเห็นด้วยกับการที่กดชักโครกด้วยเท้านะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องใช้มือกดใช้มือกดอะแบบมันสามารถทำอยู่ต่ำๆแล้วใช้เท้าเหยียบก็ได้นี่โหแต่ระบบฝัดเป็นเวลานี่แม่งพีคจริงนะ
อืม อืม เออแล้วโหเราไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่ามันจะฟลัดมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เคยแบบนั่งอยู่แล้วแม่งฝัดตอนนั้นไหมแล้วมันแบบ
มันก็มีกระแซะกระแซะกระแซะแบบว่าน้ำหลากนิดนึงเราก็แบบทำหน้าที่ของเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วก็
เราต้องรีบลุกไหม ตอนมันมาแล้วอ่ะ
แต่เราก็มาเหมือนกันไงเราก็แบบโยกโยกเยอะเยอะโยกโยกเยอะเยอะอยู่ว่าอะเอาแค่ไม่กระเด็นใส่กูก็พอแล้วแค่นั้นเองมึงฝันมากูก็สู้กับมึงอะไรอย่างเงี้ยหลังๆมันก็จับจังหวะได้
กูชอบมึงว่ะ
เออแน่นอน
<laughs> แล้วที่อยู่ในห้องล่ะเป็นยังไง
มีความแบบสะอาดเพราะว่ามันจะมีคล้ายๆประกวดเกิดขึ้นว่าจัดห้องสวย
เหรอ
ใช่อาจารย์มันจะมีอาจารย์หอเขาจะมีกระดานอันใหญ่ๆเลยอาทิตย์เนี้ยใครที่แบบจัดห้องได้สวยที่สุดจัดเตียงตัวเองได้สวยที่สุดอ่ะเขาจะเขียนชื่อเราลงไปตื่นเช้ามาไปเรียนอย่างเงี้ยเราก็จะต้องพับทุกอย่างให้มันเป็นแบบสี่เหลี่ยมๆแล้วก็กองไว้ก็จะมีเราซื้อมาติ๊กติ๊กติ๊กอะไร
อ๋อแปลว่าเขาสามารถเปิดเข้าห้องเราได้
ใช่เขาก็จะแบบเปิดมีกุญแจเปิดเข้าห้องได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ของเราก็จะมีกุญแจที่ล็อกเกอร์เล็กๆที่เราสามารถเก็บของอะไรที่เขาจะไม่มายุ่งวุ่นวายได้อะไร
อ๋อโอเคคนที่จะชนะได้ก็คือห้องสะอาดเรียบร้อย
ใช่ห้องสะอาดแล้วก็เตียงตัวเองอ่ะเรียบร้อยเขาจะมีชื่อเลยว่าอย่างของเฟิร์นชื่อซ่งเจอีสมมติวันนี้มาแล้วข้างล่างเราก็จะมาลุ้นทุกวันไงเชื่อ
ซ่งเจอีคือชื่อเราชื่อใหม่อ่ะ
ชื่อใหม่เพราะว่า host ตั้งให้พอเราไปปุ๊บมันจะเหมือนให้เด็กมารับเป็น host เราอย่างเงี้ยเขาก็ตั้งชื่อใหม่ให้
เด็กมารับเป็น host เรา
คือเหมือนกับว่าเรามาโรงเรียนหนึ่งใช่ไหมคะทีนี้เขาก็จะบอกเด็กโรงเรียนว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันมีเด็กนักเรียนใหม่มาเด็กแลกเปลี่ยนมา18คนใครอยากเป็น host ให้บ้างเราก็จะเวียนไปแบบครอบครัวเขาอะทุกเสาร์อาทิตย์แวะไปกินข้าวไปนอนอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อ๋อ
host ให้เหมือนคอยดูแลคอยแนะนำให้อะไรอย่างงี้
อ๋อซึ่งครอบครัวนั้นเขาจะเสนอตัวเอง
เพราะว่าจริงๆเพิ่งมารู้ทีหลังว่าการเสนอเป็น host อ่ะมันมีแลกเปลี่ยนก็คือจะได้ย้ายไปห้องที่ดีกว่าห้องเดิมสมมติเขาอยู่ห้อง8เนี่ยเฉย ยๆเขาอาจจะได้ไปอยู่ห้องสองที่แบบเหมือนกิฟอะกิฟวิทย์กิฟคณิตอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้หมายถึงห้องเรียนไม่ใช่ห้องพัก
ห้องเรียนห้องเรียนห้องเรียน
แค่กูรับเพื่อนนี่คือกูอยู่ในห้องที่เรียนเก่งได้เลยเฮ้ยเกี่ยวอะไรวะ
ใช่ใช่ได้เลยเหมือนอภิสิทธิ์เพราะจริงๆการเป็น host อะมันก็มีการเสียเวลาเนาะเหมือนเรารับคนคนหนึงมาอยู่ในครอบครัวเราเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างเฟิร์นอะคือสนิทกับ
อืม
host มากก็ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะแบบไปนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพาไปห้องอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยใดๆ
อืม แปลว่าเราก็คือจะมีเพื่อนสนิทที่เป็นคนจีนก็คือคนนี้คนหนึ่ง
ใช่แล้วอย่างบางคน nature เองอ่ะจะแบบ introvert ก็จะไม่ค่อยไปเจาะแจ๊กับคนจีนมากแต่เราคือแบบ
อืม
extrovert อย่างเงี้ยเราก็จะแบบว่า
<laughs>
you คนจีน พูดไม่ได้ก็จะแบบไปเจาะแจ๊ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อบางทีเราไม่รู้ภาษาแต่แบบว่าเรากล้าที่จะคุยอ่ะแล้วเดี๋ยวแม่งได้เองนะแล้วเรื่องของการเดินทางล่ะเดินทางไปโรงเรียนยังไง
เดินทางก็คือคนส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะนั่งรถเมล์มาที่อยู่จะไม่ค่อยไกลจากที่โรงเรียนมากก็เวลานั่งก็คือเสียแค่หยวนเดียวก็คือ5บาทแล้วก็มาถึงหน้าโรงเรียนเลยแล้วคือรถเมล์มันอะดีมากค่อนข้างแบบปรับอากาศนิดนึงด้วยอะแค่ตอน 6-7 ปีตอนนั้นอะก็คือดีขนาดนั้นแล้วอะ
อ่า
หรือว่าจริงๆนั่งแท็กซี่ก็ได้เหมือนกันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น
นั่งแท็กซี่ชาร์จเริ่มต้นกี่หยวน
จริงๆมันก็ไม่ต่างกับไทยมากสตาร์ทแบบถ้านับปตีเป็นของไทยก็ประมาณ30บาทอะไรเงี้ยสารภาพเลยว่าเพราะว่าแท็กซี่ทำให้เฟิร์นฝึกภาษาจีนได้เก่งมากๆเพราะว่าเขาชวนคุยเยอะมากเฮ้ยพอเห็นเราเงียบๆก็จะชวนคุยแล้วนี่ชื่อนะ
อ่า เชี่ยนี่มันคือ skill ทั่วโลกวะเนี่ยแท็กซี่ไทยก็ชวนคุยเก่งกันนะ
เออ ใช่แล้วตอนแรกๆเราไม่ได้จีนเราก็จะแบบเออวอชื่อไทยกัวเหรินอะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อ่าเราเป็นคนไทยนะอะไรอย่างงี้
ใช่คือจริงๆคนจีนอ่ะติดนิสัยแบบถึงมึงพูดจีนไม่ได้กูก็จะคุยจีนกับมึงอ่ะแบบว่ากูก็จะไม่คุยอังกฤษกับมึงเพราะกูพูดอังกฤษไม่ได้มึงก็ต้องพูดจีนให้ได้เพราะกูอ่ะจะคุยจีนกับมึงขึ้นแท็กซี่ที่อะไรโลกเพราะว่าแบบยิ่งกว่าเราซื้อแบบว่าเขาจะถามอะไรอยู่ว่าดูนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
กูก็จะพูด <laughs> ค่าครองชีพเทียบกับไทยนี่สูงหรือต่ำกว่า
เฟิร์นรู้สึกว่ามันเท่าๆกันเลยอ่ะเวลาตีเป็นหยวนแบบอยากหยวนเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ารถถูกกว่าไทยนะ
ค่ารถทัวร์ไทย
โอ้ว้าวสังคมเพื่อนเป็นยังไงเอาเพื่อนที่สนิทก่อนก็ได้เพื่อนสนิทก็คือคนนั้นไหม
ก็เป็น host เนี่ยแหละเราแชร์อะไรหลายๆอย่างด้วยก็เป็นน้องสาวเหมือน
เขาเด็กกว่า
เขาเด็กกว่าแต่จริงๆคนไทยที่ไปอะไรเงี้ยคนจีนจะแบบ welcome มากเห็นเราเป็นดาราคนจีนเองอ่ะจะเจอคนไทยน้อยมากเวลาคนไทยไปแลกเปลี่ยนเฮ้ยกลายเป็นดาราเลยทุกคนจะมาแบบโอ้ยสวัสดีก้าวสวัสดีก้าวแบบยินดีที่ได้รู้จักแบบน่ารักมาก
คนไทยเหรออะไรเงี้ย อ๋อ ห้องหนึ่งมีเพื่อนทั้งหมดกี่คนในห้องหนึ่ง
ถ้าเป็นคนจีนเลยอ่ะเขาจะอยู่กันประมาณ30-40 คนอะไรเงี้ย
แล้วเพื่อนในห้องเนี่ยมีแกล้งกันไหม
ก็มีมันไม่ใช่ถึงกับเชิงบูลลี่แต่ว่าจะมีแกล้งทั่วไปอ่ะพักๆก็จะแบบเฮ้ยป้าไปดูลีกันหรือว่าไปซื้อขนมกันหรือสนิท
อ๋อ ไม่ได้เห็นแบบการบูลลี่เกิดขึ้นในห้อง
ใช่เพราะจริงๆคนเป็นแฟนกันก็เยอะอยู่ในห้องมันด้วยความเป็นสหาเนาะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันไปคู่ๆเยอะแต่พอผ่านมาอาทิตย์นึงเปลี่ยนคู่สลับกันอะไรอย่างงี้ก็มีเยอะมันแบบเวียน
อ๋อ อ่ะจริงเหรอเขา เด็กจีนเขาแบบคบไวเลิกไวอะไรเงี้ย
สมมติว่าเราเล็งแบบว่าพี่คนนี้หล่อจังเลยเขาคบกับแฟนอยู่ผ่านมาอาทิตย์นึงอ้าวมึงเปลี่ยนอีกแล้วผ่านมาอีกวีนึงมึงเปลี่ยนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็การคบของเขาเหมือนกับเป็นการแบบทดลองอะไรเงี้ยในแนวนั้นมันก็จะไม่แปลกถ้าแบบมึงเป็นแฟนกับคนนี้เราเป็นแฟนกับคนนี้อยู่ดีสลับกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้มีเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่ อ๋อ สลับ มีเหรอ เหรอ อ๋อคือค่านิยมเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องการคบหากันนะต่อมาคือเรื่องครูเป็นยังไง
ครูที่เป็นครูสอนเด็กไทยก่อนแล้วกันค่ะครูคนจีนนี่แหละมี3คนคนนึงก็จะสอนเน้นแบบการฟังทักษะการฟังคนนึงสอนเขียนอะไรเงี้ยมันก็จะคละๆกันไปแต่เขาก็จะเป็นเหมือนครูที่คอยช่วยเหลือมากกว่าเป็นแค่ครูอ่ะมีอะไรเราจะบอกเขาได้เสมออะไรเงี้ยนิสัยดีมากเหมือนเรามองเขาเป็นแม่คนนึงเลยตอนนั้นอะไรเงี้ยใช
แล้วครูในระบบจริงๆอ่ะในห้องเรียนเขาเป็นยังไง
่ แต่ถ้าเป็นคุณครูฝั่งจีนอะเราไม่ได้แบบใกล้ชิดขนาดนั้นหนูรู้สึกว่ามันมีความใกล้เคียงกับคนไทยอยู่นะเฮ้ยดุบางทีก็แบบนิ่งๆเลยแล้วก็มองมองเฉยๆอะให้รู้ตัวว่ามึงคุยอยู่นะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมอ๋อแต่มีแบบตีไหม
ไม่มีตียังไม่เห็นมีตีค่ะ
เครื่องแต่งกาย
อืม
ก็คือชุดวันนี้ใช่ไหมหลายคนมองเผินๆนึกว่าใส่เสื้อวอร์มธรรมดามาอันนี้คือชุดนักเรียนของประเทศจีนเป็นเสื้อวอร์มกางเกงวอร์ม
อืม ใช่ชุดนักเรียน ใช่แล้วก็กางเกงวอร์มแบบนี้
ทำไมมีกางเกงสองตัว
มันฟิตแล้วเรากลับมานานแล้วมันเริ่ม
อ๋อ มันหลายปีมันหลายปี
มันหลายปีมัน6-7 ปีแล้วตอนนั้นก็ตัวเล็กๆอยู่ครั้งแรกที่คนไทยไปอ่ะเขาจะแจกเครื่องแบบให้กางเกงเขากลัวเราหนาวเพราะเราไปช่วงหน้าหนาวอ่ะเขาจะเสริมข้างในเป็นแบบผ้าหรือบุข้างในอ่ะคนไทยทุกคนจะขาใหญ่หมดเลยแต่จริงๆคนจีนอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาจะไปเอาแบบออกอีกชั้นนึงแล้วมันจะเป็นเดฟอ่ะ
เออ อืม อ๋อ อ๋อ
เหมือนกับว่าเลกกิ้งเลยก็คือการเป็นว่าผู้หญิงคือจะขาแบบตะเกียบสวยมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ๋อมันก็เหมือนถ้าเป็นเด็กไทยนี่คือแบบพับกระโปรงพับกางเกงของเขาคือกูลู่ให้เป็นขาเดฟ
ใช่ อ่ะใช่ ใช่ เลกกิ้ง ใช่ มันจะมีแบบแฟชั่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ๋อแล้วครูว่าไหมถ้าทำ
ไม่ว่าแล้วแต่เลยแต่แค่หนาวปะล่ะถ้าสมมติติดลบเงี้ยอยู่ใส่เลกกิ้งมาหนาวปะล่ะไม่หนาวก็เรื่องของเธออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม อ๋อโอเคแค่ให้ใส่เสื้อวอร์มเกงวอร์มแบบเนี้ยแต่ว่าเราจะไปดีไซน์รูปทรงยังไงไม่ว่ากัน
ใช่รองเท้าก็แล้วแต่รองเท้าเฟิร์นเห็นคนก็ใส่แบบไนกี้มาอาดิดาสคือแล้วแต่เลยรองเท้าก็คือเอาให้ตัวเองแบบคล่องพอสะดวกพอหรือว่าหน้าร้อนจริงๆมันก็จะมีเสื้อโปโลแต่ว่าเขาก็จะไม่ค่อยใส่กันเพราะว่ามันจะดูแบบดูเนิร์ดมันจะทำอะไรไม่คล่องตัวนิดนึงอ่ะโปโลมันจะแบบผ้ามันจะแบบไม่สบายตัว
อืม อ๋อ แล้วอันนี้คือเป็นโลโก้โรงเรียนใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นเลขแปดดูไกลๆดูเป็นเลขแปดแต่ก็จะมีความแบบเป็นปากกาอะไรใดๆการเรียนเนี่ย
อ๋อ อ่าฮะ โลโก้แม่งแปะปากกาเข้าไปเลย
แล้วก็เป็นแบบหมุนเลขแปดแต่ละโรงเรียนอ่ะมันจะมีสีไม่เหมือนกันยูนิฟอร์มแต่ละที่มันจะแบบมีสีของตัวเองบางทีสีแบบแดงไปเลยหรือเปล่าอะไรเงี้ยอัปเดตกับรุ่นน้องที่เพิ่งไปล่าสุดเหมือนเขาจะ rebrand ไม่ใช่เป็นสีนี้แล้วอะเน้นเป็นแบบแถบแดงเยอะกว่ามั้งสีแดงจะเยอะกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีชุดช่วงหน้าหนาวที่ติดลบอะก็จะมีเป็นแบบชุดแบบหนาๆเลยเอสกิโมอย่างนั้นอะแนวนั้น
อ๋อ อืม อ๋อคือเพิ่มมาเป็น3แบบจะมีแบบเสื้อโปโลเสื้อวอร์มมีแค่นี้ตอนนี้เพิ่มเป็นแบบว่าชุดเอสกิโมหนาๆว้าวอยากเห็นจังวิชาการเรียนคาบหนึ่งเรียนกี่นาที
อ่ะมีแค่นี้ ใช่มีเพิ่มด้วย ขอแบ่งเป็นสองเนาะของคนก็จะเป็นของเด็กไทยที่เรียนจีนแต่ถ้าเป็นของคนจีนเองมันจะแบบก็คล้ายๆไทยอ่ะคาบนึงเรียน
อ๋อ
45-50 นาที
อืม
แล้วก็เปลี่ยนคาบจริงๆมันไม่ได้มีบอกว่าฉันเป็นสายอะไรแต่ว่า ห้อง1ห้อง2มันจะมีพวกแบบมีฟิสิกส์เคมีอะไรเงี้ยจริงๆคนไทยที่เข้าไปเรียนด้วยมันจะไม่ได้เห็นทุกวิชาขนาดนั้นแต่จะมีคล้ายๆไทยเลยฟิสิกส์เคมีชีวะมีเลขมีภาษามีสังคมอะไรของเขาอะไรเงี้ยในแนวนั้นแต่อย่างของคนไทยอะค่ะที่ไปมันต้องสอบ
อืม อืม อืม
HSK 1ถึง6ซึ่งถ้าคนที่แบบตั้งใจกลับมาจะแบบต่อจีนอยู่แล้วหรือว่าตั้งใจอะไรเงี้ยเขาจะเอาไว้ถึง6ให้ได้แต่อย่างเฟิร์นกะจะเข้าดีไซน์อยู่แล้วเฟิร์นก็เลยอะเอาถึง5พอแค่นี้ก็พูดได้แล้วเขียนได้
อืม อืมเจอคนจีนคุยได้ปลอเลย
คุยได้ปออันนี้ก็พอแล้ว
เขาเรียนกันโหดไหมเออ
โหดเหมือนนักเรียนเขาก็ค่อนข้างแบบไม่ได้หัวกะทิมากเขาก็เลยค่อนข้างเคี่ยวเข็ญให้เด็กอะสอบเข้ามหาลัยดีๆได้ดังนั้นเขาก็เลยแบบว่าค่อนข้างเข้มงวดช่วงประมาณม.6 ก็คือเกาซานนะคะเขาจะให้แบบกินข้าวเย็นเสร็จเขาก็จะให้ขึ้นมาเรียน part ดึกก็คืออยู่กันถึง
อืม
4-5 ทุ่มอะตอนเฟิร์นแบบเรียนเสร็จอะ2
โห
ทุ่มว่าดึกแล้วนะพอเดินออกมาจากตึกอะจะเข้าหออะเห็นไฟยังเปิดอยู่เลยอะเขากำลังนั่งอ่านหนังสือกันแบบ
อืม
4-5 ทุ่มก็ยังอ่านกันอยู่อะไรเงี้ย
โหมันเรียนหนักไปปะวะ
หนักหนักค่อนข้างหนักอย่างที่ไทยมามันจะแบบเลิกเรียนปุ๊บก็ไปติวโรงเรียนพิเศษใช่ไหมแต่อันนี้คือเหมือนเขาให้มันครบจบที่นี่ที่เดียวเลยแบบอยู่ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยใช
อืม แล้วแบบประเทศจีนคนมันเยอะการแข่งขันมันก็เลยสูงมากด้วยนะอันเนี้ยโรงเรียนเนี่ยสอนถึง5
่ ใช่
ทุ่มเลยมันอยู่ในตารางเรียนไหม
เคยถาม host เฉยๆว่าต้องเข้าด้วยเหรอ เขาก็บอกว่าไม่เชิงบังคับเขาจะมีการบอกก่อนว่าอยากจะเข้ามออะไร ซึ่งแบบมันก็เป็นการบังคับในตัวว่าถ้าเธออยากติดอ่ะเธอก็ต้องเรียนนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งฉันอ่ะสอนเธอแบบนอกเวลาให้เธอจะมาไม่มาก็ได้
อืม อืม
แต่ว่าเท่าที่เห็นคือส่วนใหญ่เขาก็จะอยู่กัน แล้วบางคนไม่ได้มีเงินมากพอที่จะไป take course ข้างนอกขนาดนั้น
อ๋อแปลว่าการเรียนพิเศษก็ยังมีแต่ว่าโรงเรียนรัฐบาลก็
อืม ก็ยังมีอยู่ก็ยัง
support สอนยัน5 ทุ่มเลย
ใช่ติวให้
นี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปติวพิเศษอะเด็ก
เคยถามเพื่อนมานะ ไม่มีใครไป take course ข้างนอกก็คือเรียนจบที่นี่แค่นี้มันก็หนักจะตายอยู่แล้ว5
อ๋อ
ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เมืองเฟิร์นมันเป็นแค่เมืองเล็กๆ แล้วก็โรงเรียนก็เป็นโรงเรียนเล็ก ๆ อีกดังนั้นก็คือเมืองจีนอ่ะมันกว้างมากๆมากๆเลยแล้วมันมีกี่หมื่นโรงเรียน
อืม
อย่างที่วันนี้ยกตัวอย่างไปอ่ะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกโรงเรียนเราสามารถไปเจอดีกว่านี้ หรือแย่กว่านี้ได้ มันก็ต้องไปดูเอาว่าแบบแต่โรงเรียนเป็นยังไงเนี่ยค่ะมันมีความวาไรตี้
อืม ก็ มันอาจจะเรียนหนักกว่านี้หรืออาจจะเรียนสบายกว่านี้อันนี้เราก็ไม่รู้นะเพราะว่า
อืมใช่ขึ้นอยู่กับหลักสูตร
โรงเรียนที่เราไปเจอเนี่ยมันแค่หนึ่งในประเทศอันกว้างใหญ่นะเออก็ไม่อ่ยากให้คนดูแล้วก็มองเฮ้ยที่เคยได้ยินจีนมาไม่ใช่แบบนี้นี่คนละแบบกันนะเพราะโรงเรียนโอเคมี
อืม อ่าใช ใช่ค่ะ
puppy love ไหมเอ้ย
มีค่ะ
เอ้ยเอาว่ะเรา
<laughs> คือด้วยความเราอยู่หญิงล้วนมาเราก็ไม่ได้สนใจผู้ชายเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่ามันก็เฉยๆไม่ค่อยได้เจออะไรเงี้ยแล้วมีวันหนึ่งที่แบบเราก็เดินเดินกับเพื่อนอยู่ดีๆแล้วมันมีผู้ชายคนหนึ่งอะแก๊งดูดบุหรี่อะเดินเดินมากับเพื่อนแล้วอยู่ดีตีลังกาเว้ยมันตีลังกาแบบเดินไป
อืม คุยอะไรเนี่ย เปียงยางเปียงยาง
<laughs> ตีลังกา มันไม่ใช่ตีลังกาแค่แบบอย่างนี้แต่มันตีลังกาแบบ ปึ้ม
เฮียแบบหมุนกลางอากาศ
ยิมนาสติกอย่างนั้นอะ
ว้าว
แล้วเราก็แบบ อีเหี้ยมึงใครวะอะไรเงี้ยแล้วมันคือมันลงปุ๊บตรงนี้แล้วมันก็เห็นหน้าพวกเราแล้วมันก็แบบอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับอะไรเงี้ย feel แบบไม่ได้ตั้งคำแล้วคือ
อ๋อพูดไทยด้วยแล้วเขารู้ได้ไงว่าเราเป็นคนไทยอ่ะ
เหมือนรู้กันอยู่อะแก๊งเนี้ยมันคนไทยอะ
อ๋ออ่ะฮะ
แล้วทีนี้พอมันตีลังกาเสร็จปุ๊บมันลงมาเหมือนเห็นหันมาเห็นเราพอดีเราก็แบบสวัสดีครับเราก็แบบได้เลย <laughs> โดนใจฉันเลย
<laughs> ดี
แบบมึงหล่อมากหล่อแบบ
เออ
เยี่ยแบบว่าถ้าอยู่ไทยก็เป็นดาราได้อะไรอย่างงี้แล้วคือมันเปิดตัวได้อย่างยิ่งใหญ่
เออเออ อ๋อ ที่มันซีนหนังจริงนะอะไรแต่ละอย่าง
มันแบบทุกวันนี้ยังแบบเพื่อนยังล้อกันอยู่เลยมึงเขาชื่อจินหมิงเขาแบบจินหมิงมึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งปัจจุบันเขาก็เหมือนสอบเข้าโรงเรียนกังฟูไปแบบแนวแนวแบ้บยิมนาสติกเลยเหมือนเด่นด้านนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแนวนั้น
อ่า โอ ว้าว อ๋อเราได้ไปคุยได้อะไรกับเขาบ้างไหม
เราเสือให้แบบไปอยู่ที่ห้องเนาะแยกไปห้องละสองคนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราได้ดันไปอยู่ห้องเดียวกับเขาพอดีมันก็เลือกที่นั่งได้แล้วก็ไปอยู่หลังห้องแล้วก็แบบมันก็ความรู้สึกน้องน้ำพี่โชนอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ๋อ เออน้องน้ำพี่โชนน้องน้ำพี่โชนสุดท้ายได้จีบเขาไหม
คือเหมือนมันมีแกลบของคนจีนคนไทยด้วยแล้วตอนนั้นเรายังแบบไม่กล้าอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นอีเฟิร์นร่างปัจจุบันก็คงจะบุกลุยทะเลแล้วคือมันบรรยากาศเหมือนในหนังมากช่วงนั้นอะเราเก็บของอยู่อะไรเงี้ยในห้องแล้วแบบคนเขาก็ออกไปแบบวิ่งกันมันมีช่วงวิ่งใช่ไหมแล้วเหมือนคนนั้นอะช่วงนั้นเขาซ้อมกังฟูแล้วเขาบาดเจ็บขา
อ๋อ อืม บุกเลย อืม อ๋อเหลือกันสองคนเฮ้ยซีนหนังจริง
เงี้ย เราก็เลย เราก็เก็บของแล้วเดินเข้ามาแล้วแบบมันวันท้ายๆแล้วอะแล้วอีนี่ก็แบบถ้าไม่ได้บอกตอนเนี้ยกูกลับไทยแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลยแบบเดินไปแล้วก็บอกว่าแบบเอ้ยรู้ไหมเนี่ยแบบชอบนะเนี่ยแบบว่าแบบปลื้มๆนะเขาบอกเอ้ยเหรอืขอบคุณมากแบบดีใจแบบอะไรอย่างเงี้ยแนวนั้นแต่ก็ไม่ได้สานสัมพันธ์อะไรต่ออะไรเงี้ยแต่มันเราก็ถือว่ามันเป็น
โคตรหนัง อืม อ ม
puppy love ที่แบบน่ารักอะกับคนจีนอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วยิ่งชีเปิดกังฟูมาเราก็แบบเอาวะคนนี้
อืม เล่นใหญ่ใช่เลยต่อมาคือเรื่องทัศนศึกษาและกิจกรรมมีอะไรบ้างไหมอยู่ที่จีน
ใช่เลยแบบ เรียนไปมันจะมีคาบเต้นเป็นไทเก๊กแบบว่ามันจะมีลูกบอลแล้วเป็นไม้อะเขาเรียกว่าไทจีฉวนแล้วก็จะมีพู่กันจีน
อันนี้คือแทรกมาระหว่างคาบเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
สมมุติเรียน 45นาทีเสร็จปุ๊บมาทำอันนี้ต่อ
ใช่อะไรเงี้ยมีเล่นไอซ์สเก็ตช่วงหน้าหนาวก็จะมีลานที่ตอนแรกเป็นน้ำเฉยๆใช่ไหมพอมันหน้าหนาวมันก็กลายเป็นน้ำแข็งเขาก็จะมีให้เช่ารองเท้าตรงนั้นอะแล้วก็เล่นไอซ์สเก็ตกันอะไรเงี้ยด้วยความที่มันมีสี่ฤดูอะสนุกมากอะแต่ละฤดูมันเปลี่ยนไปมันก็จะมีกิจกรรมของแต่ละฤดูเข้ามาผสมด้วยอะไรเงี้ย
เหรอ อืม อืม เออมันไม่ใช่ร้อนร้อนมากร้อนชิบหาย
ร้อนชิบหายเหมือนไทยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออทำกิจกรรมอะไรไม่ได้เลยนะมันร้อนเกินนะ
ใช่ มันจะมีเรื่อง VPN ด้วยเวลาจะเข้าเซิร์ฟไทยหรืออะไรเงี้ยเล่น Twitter เล่น IG ทุกอย่างอ่ะมันต้องเข้าต่อ VPN ก่อนเป็นเหมือน
อ๋อคือต้องมุดเพราะว่าประเทศจีนเนี่ยเขาเป็นประเทศแบบปิดนะคอมมิวนิสต์แบบว่าเขาควบคุมสื่อของเขางั้นเวลาที่เราเห็นคนจีนเนี่ยออกมาใช้
อืม
IG ใช้ Facebook ใช้อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นของต่างประเทศอ่ะคือเขามุด
อืม อืม
VPN
ใช่มุด VPN ออกมา
เหมือนเรามุด VPN ไปดูเว็บสีส้มอะไรงั้นนะ
<laughs> คือคนจีนไม่ค่อยมุดเพราะว่าเพื่อนกันเองก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟนอกขนาดนั้นแต่ว่าอย่างคนไทยอ่ะที่อยากจะกลับไปเล่น
อ๋อ
IG อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องโหลด VPN มามันก็จะมีชื่อเรียกของมันแบบมี VPN หลายๆแบบขึ้นอยู่กับว่าเราต่ออันไหนแล้วมันแบบเสถียรสุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแล้วเรามุดเพื่ออะไรติดต่อที่บ้านอะไรเงี้ย
ใช่ติดต่อที่ไม่ค่อยติดต่อที่บ้านหรอกเอาไว้เล่นนู่นเล่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
เออเล่นเฟซเล่น IG อะไรเงี้ยอ่ะแต่เห็นบอกว่าเพื่อนที่เป็นคนจีนที่เป็น
ประมาณนั้น
host อะทุกวันนี้เขา follow IG เราอยู่
ใช
อ่ะแปลว่าเขาก็ต้องมุด
่
VPN มาดิ
ใช่คือมันก็เห็นถึงความพยายามของเขาว่าเขาอยากจะ keep in touch
แล้วทำไมเขา ถึงเล่นน่ะ
เพื่อเขาอยากคุยกับเราเนี่ยแหละก็เลยโหลด VPN มาแต่ว่าบางทีถ้าเขาอยากจะดูอะไรที่แบบสื่อไทยหรืออะไรเงี้ยตามคนไทยอ่ะก็จะมุดมาเล่น
รอโดยเฉพาะเลยเหรอ่ะ
Twitter บ้างอะไรเงี้ย
คำถามสุดท้าย อยากให้เฟิร์นบอกข้อดีและข้อเสียของประเทศจีนหน่อย
ข้อเสียก่อนแล้วกันเนาะเท่าที่ไปมาส่วนตัวเองอะไม่ค่อยคิดว่ามันจะเป็นข้อเสียเพราะเรามองว่าทุกๆอย่างมันมีเหตุผลของมันอะไรเงี้ย
อืม
ถ้ารับเรื่องอย่างห้องน้ำได้ที่ปัจจุบันก็อาจจะดีขึ้นแล้วเรื่องอะมีคนสูบบุหรี่เรื่องอาจจะเป็นเรื่องความสกปรกนิดนึงบางอย่างสมมติคนแก่บางคนเขาขากเสลดที่พื้นอะไรเงี้ยก็จะแถวๆนั้นก็จะมีแต่ว่าปัจจุบันมันก็มีการพัฒนาก็สะอาดขึ้นแล้วถ้าคนรับตรงจุดนี้ได้เรื่องความสะอาดค่อนข้างแบบ happy เลยแต่ข้อดีก็คือมีเยอะมากไปแล้วรู้สึกว่าเป็นคนกลายเป็นคนยืดหยุ่นเป็นคนที่พึ่งพาตัวเองได้ขึ้นเยอะอะไรเงี้ยค่ะข้อดีแบบหลักๆเลยรู้สึกว่าคนอะ
อืม
nice ไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเดียวกันหรือว่าคนแก่อะไรเงี้ย nice มากล่าสุดอย่างกลับไปอะคุณลุงคนหนึ่งอะเขาขับคล้ายๆตุ๊กๆมาเรียกว่าเปิ้งเปิงเป็นแบบตู้เล็กๆคือเขาจำพวกเราได้คนจีนอะผ่านมาแบบหลายปีแล้วเขาเห็นหน้าเขาก็แบบจำได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยส่งฟรีอะไปส่งที่ห้างฟรีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเออไว้วันหลังมากินข้าวบ้านเขานะอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ว้าว โอ้ชวนไปบ้านเลย
เออแบบว่า
คือเป็นเหมือนคนขับตุ๊กๆที่แบบรับเราบ่อย
อ่ะคุณลุง nice nice อ่ะ
เออ คือมึงนึกดูดิคนขับตุ๊กๆชวนมึงไปกินข้าวที่บ้านอ่ะ
เออชิลขนาดนั้น
เชื่อมึงว่ามันจะเกิดขึ้นได้ป่ะ
คนก็แบบน่ารักกับเรามากอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามวลรวมเราอยากกลับจีนอีกเรื่อยๆข้อดีมันมีเยอะมากถ้าจะให้ไล่ก็แทบจะไม่หมดอะไรเงี้ยถ้าให้เลือก100
อืม
ครั้งก็ยังอยากกลับไปจีนอยู่กลับไปแลกเปลี่ยนจีนอยู่อะไรเงี้ย
ว้าว วันนี้ก็ได้อะไรหลายเรื่องจากเฟิร์นมากเลยนะเรื่องของประเทศจีนอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณเฟิร์นมากที่มาแชร์ประสบการณ์ที่ไปเรียนที่ประเทศจีนนะโอเคฝากช่องทางการติดตามของเฟิร์นหน่อย
ใช่ฮะ ขอบคุณค่ะ ได้ อ๋อได้ค่ะ IG นะคะ jf_fern ค่ะอันนี้เป็น IG หลักแล้วก็ตอนนี้ทำเป็นร้านสักอยู่ค่ะฝึกหัดอยู่ก็มาสักกันได้ก็ชื่อร้าน lokalan.tt ค่ะใช่
โอเคถ้าใครชื่นชอบในตัวเฟิร์นหรือว่าอยากไปดูผลงานสักอะไรเงี้ยติดตามเฟิร์นได้เนอะแล้วก็ถ้าใครชอบรายการโรงเรียนไทย
นะ
vs โรงเรียนนอกเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะว่าชอบไม่ชอบยังไงนะแล้วก็อยากให้ EP ต่อๆไปเนี่ยไปโรงเรียนอะไรนะแล้วก็อยากให้ตรงเนี้ยวางเป็นสินค้าอะไรก็บอกมาได้นะครับเผื่อลูกค้าสนใจก็จะเข้ามาเห็นคอมเมนต์นะโอเคฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง BAN GU ENG ด้วยครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ